วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปรีวิวนะครับ Ducati V4 คันนี้ 2023 นะครับ รถน้องเต้หนุ่มหล่อลำพูน เราดูแบบคร่าวๆนะครับ ดูจานเบรก แบมเบอร์ เบรกก็โบด้วยนะครับ คันแม่งจริงๆ คันมันเริ่มเลยอะ หล่อมาก ท่อนี้เขาบอกว่า 300,000 นะครับ คลายความร้อนเร็วอยู่นะ แต่ก็ยังร้อนอยู่ เพิ่งขี่มาเมื่อกี้ ส่วนตัวนี้คือรถสปอร์ตพันที่แบบผมนี่ชอบที่สุดละ วันนี้ก็มากันข้างหลังด้วยเห็นไหมมากันหลายลายหลายคน มันอ้วนดูแบบหนักแน่นนี่นะ V4 เนี่ย รอบๆคันครับ เรื่องเทคโนโลยีนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ V4 สุดๆ อันนี้ขนาดไม่ได้ล้างนะ โปรอาร์มก็สวยด้วย เอาเรื่อง พูดถึง V4 เราก็มี V4 อีกหนึ่งคันครับ อันนี้เป็น RS V4 RF นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารหัส RF เนี่ยมันคืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่ค่อยมีข้อมูลของ Aprilia เลยนะครับ คันจริงๆนี่ คันเล็กมาก เหมือน 600 อ่ะ ผมคิดว่านะ อารมณ์เหมือน 600 นี่กันสะบัดอยู่ด้านล่างนะครับ มาติด นี่ก็เป็น V4 เหมือนกันครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาบอกว่าการขับขี่ไม่เหมือนกันนะครับ คนละ feel นะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าประมาณไหน ยังไม่เคยลองขี่ นี่จานเบรกเรื่องกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แล้วก็โช้ค Öhlins นะครับ แล้วก็มีปั๊ม Brembo ไม่รู้ว่าโบนี่เขาเรียกว่ารุ่นไหนนะ ใครรู้แจ้งให้หน่อย ก็ประมาณนี้ ท่อเทอร์มินี่เกียร์โยงด้วยนะครับ ล้อนี่แบบเป็นเกล็ดทรายเลยนะ เจ๋ง คือเป็นรถที่สวยมากนะครับ ดูแบบเท่โคตรๆดูท้ายครับ เอาเรื่อง มันไม่ค่อยเห็นบนถนนนะครับ หาดูได้น้อยมาก ขอแบบเรื่องเดียวจอนะครับ ถ้าเป็นจอดิจิตอลนี่น่าจะแบบสุดอะถ้าดิจิตอลนะ แต่มันไม่ใช่จอสี แต่ก็มีความคลาสสิกนะ แล้วแต่คนผู้ชอบนะครับ คลัตช์เกียร์ speed นะฮะ ตัวปรับเบรก กระจกซิ่ง ปั๊มเบรกนี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นโลโก้แดงหรือเปล่า ประมาณนี้ แล้วนี่ก็ CBR 500 Ducati Monster นะครับ MT-09 ของผมเอง แล้วก็ XADV นะฮะ แล้วก็ CB 650F นี่ ก็ประมาณนี้ให้ดูอะไรขำๆ ว่า มีอะไร ดีๆให้ดูบ้าง นานๆทีก็จะมีคลิปยาวๆให้เพื่อนๆมาดูนะครับ รถสวยๆจากชาวแก๊งผมนั่นเอง ไปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาให้ดูรถสวยๆกันหน่อย สำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ